อ้ายขาแม่ ขายังไงเลย ดอกนี้กำลังตุ่มๆเห็ดตุ่มปุอยู่ นี่ดอกหนึ่งเห็ดปวกตาบบ่บ้านเอ็มมันคือจะมาขึ้นอยู่ใกล้ๆโพนไหมค่ะ เอ็มมาเลาะหาเห็ดปวกหมองเก่าเนาะพี่น้อง นี่เด้ เอ็มเห็นดอกหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะ มันอัน เฒ่า ดอกมันไม่ค่อยงามดอกนี่ ใช่ละขาอยู่ใช่ละ นี่ ขึ้นอยู่โพนพอดี ขาใหญ่ๆ โอ้โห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  ข้างใน โหพี่น้อง โหค่ะ เดี๋ยวเปิดดีๆก่อน ดอกนี้กำลังงาม กำลังขึ้นใหม่ๆ โอ้ งามอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าดอกนี้มันเน่าแล้วค่ะ ได้ก็สิได้ดอกเดียวนี่ โอ้ย ดอกนี้ก็ทรงแบบถืกน้ำฝน ดอกก็บ่งามเลยนะคะ พออีกแล้วค่ะพี่น้อง เฮ้ย ดอกเดียวโดดๆเลย นี่ อยู่ดอกเดียว อยู่เป็นแปลนเลยนะคะ อยู่โพน ใกล้ๆโพน เอาคือบ่มีหมู่ เริ่มขาจะเปื่อยจักหน่อย ถอนเอาได้เลย ลาดยาวอยู่ตลอดเนาะ โอ้ นี่นี่ได้ตื้มกันมาเนี่ยค่ะ ดอกอันเห็ดปวกถือฝน ดอกก็บ่ค่อยงามดอกพี่น้อง โอ้ย ดอกนี้ขึ้นอยู่ใต้หญ้าพี่น้องเห็นเห็ดบ่เนี่ยค่ะ นี่ ดันหญ้าขึ้นมา นี่ ดอกใหญ่อยู่ค่ะ แต่ว่าดอกบ่เต็มปานใดดอกถืกหอยกินไป แต่ว่าขานี่ใหญ่อยู่ นี่แหละ อ้ายขาแม่ ขายังไงเลย ผู้ โอ้ยพี่ พี่น้อง นี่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  เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวก ป้าหมองนี่แม่ โอ้ อุ้ย สามดอกเลย ดอกกำลังขึ้นใหม่ก็มีนะคะ ฝนมันกำลังสิตก เอ็มว่ามันสิบ่ยางมาได้ที่แรกว่าโอ้คือส่งเป็นคันๆแท้ว่าบ่ยางไปเบิ่งดอก บัดอัน คิดไปคิดมาว่าเอ้ากระเทียมมันออกว่าซั่นออกอีหลีพี่น้องเนี่ยค่ะ ดอกนี้กำลังตุ่มๆเห็ดตุ่มปุอยู่ นี่ดอกหนึ่ง เห็ดปวก เห็ดปวกตาบบ่บ้านเอ็มมันคือจะมาขึ้นอยู่ใกล้ๆโพนไหมค่ะ เดี๋ยวเอ็มเก็บก่อนบัดนี้ ฝนกะลิ้นเด้พี่น้อง เอาดอกนี้ก่อน ฝนลิ้นลิ้นแล้วนะคะ โอ้ยขาเปื่อยไปหรอ ดอกนี้คืองามแท้ ขาเห็ดตุ๊ปุ๊อยู่ อุ้ยเบิ่งแน่ ขาแม่เป็นตะหวานคัก อืม อันนี้ก็ใหญ่คือกัน โอ้ เอา กดไว้ก่อน กระเทียมมืออื่นออกอีกเอ็มก็สิได้มาเบิ่งอีกแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวรอหาเบิ่งก่อนพี่น้อง กระเทียมมีอีกนี่รอบๆโพ้นนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปทางผิดก่อนดอก เอ้า อุ้ยอันนี้บักหอยกิน เห็นตะตอนี่ นี่ ดอกเห็ดได้นี่ เห็นตะตอพี่น้องดอกบ่เหลือแล้วเหลือแตะขาอ่ะให้มันกินต่อซะเอ็มบ่เอาดอก นี่ไม่หยังซะนี่โอ๊ยโอ๊ย ของเคี้ย ฮะ แม่นเห็ดปวกบ่เนี่ยพี่น้อง คือเหลือซ้ำนี่ แม่นอยู่ดอก แม่นอยู่ค่ะ ฝนตกแล้ว ฝากจิ้มกัน ป้าดอกนี้คันแม่นอันหอยบ่กินคือสิดอกใหญ่คักเนาะนี่แม่ แม่เหลือแค่นี้เอง ฝนไล่แล้วค่ะพี่น้อง นี่เอ็มเห็นอยู่นี่อีกดอกนึง ดอกบ่ใหญ่ นี่ค่ะ โอ้ย ใส่ใบไม้ ดอกบ่ใหญ่ดอกดอกนี่ อ๋ออันนี้มันเห็ดอีหยังนะคะ เห็ดอีหยังเนาะนี่ขาวๆนี่ ไปเอ็มฟ้าวแล้วฝนฝนไล่ ฝนไล่ฝนไล่ ใช่ล่ะทีมกับคู่ไว้พี่ดีใจหลายเพราะว่าเห็ดมึงมื้อนี้เอ็มก็ได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้องพุ่นน่ะ ได้ฮอดดอกกระเจียวเสียไปกินกับป่นปลาเนาะค่ะเห็ดก็ได้หลายอยู่ ได้พอแกงอยู่แกงหน่อยนึงนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ฝนตก <laughs> โอ้ยฝนห้ำฝนห้ำฝากยางก่อน นี่ใกล้ฮอดเถียงเขาแล้วค่ะ บักหุ่งกระดกดกผู้ <laughs> ฝนไหล โอ้ย มาฮอดแล้ว เอา แม่อ้นนั่นแพ็คบักทั่ว บักทั่วดินเพิ่นสิส่งไปกรุงเทพเนาะค่ะส่งไปให้เอื้อยอยู่กรุงเทพ นี่ล่ะพี่น้อง ผลงานเห็ดมื้อนี้ เดี๋ยวเอ็มมาออกเบิ่งก่อน ได้หลายส่ำใดเด้มันอันดอกแข็งดีอยู่เด้แต่ว่ามันอันหนอนอันหอยทากกินพี่น้องมันก็เลยเป็นจั่งซี้เป็นแว่งๆเนาะค่ะโอ้เออได้นี่ล่ะพี่น้องเอาฝนตกอย่างแฮงก็สิบ่ค่อยได้ยินเนาะค่ะคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้เท่านี้ล่ะเด้อจังพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ